ครับสวัสดีครับสวัสดี สมาชิกและ FC ทางช่องทีเด็ดมวยไทยทุกๆท่านนะครับคลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะประจำวันที่3นะเมษายนนะครับพุทธศักราช 2568 นะครับมีมวยทำการแข่งขันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับในศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมนะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for you 24 นะครับเวลา 18 นาฬิกา เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับหรือท่านใดนะครับอยากจะได้ข้อมูลมวยเด็ดๆแบบพรีเมียมก็แอดไปที่ @mt08 ครับหรือเพิ่มเพื่อน ID Line ครับมีแอดนำหน้าและตามด้วย mt08 นะครับ คลิปนี้ก็เริ่มกันเลยนะครับคู่แรกนะครับยอดขุนเดชสอเปรมบุตร15 ปี 160 เซนเป็นมวยจากจอมบึงราชบุรี ชกมาแล้ว20กว่าครั้งซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรปตอน้ำหนักปล่อยๆ50 กิโลฟอร์มล่าสุดของเจ้ายอดขุนเดชชนะคะแนนตวงเพชรพานทองยิมชนะคะแนนฉลามขาวก้องธรณีมวยไทยแพ้คะแนนวันชนะมราชภัฏจอมบึง คู่ชกของเจ้ายอดขุนเดชก็คือเจ้าฉลามขาวก้องธรณีมวยไทย15 ปี 167 เซนเป็นมวยจากจังหวัดปทุมชกมวยมาแล้วก็38 ครั้งน้ำหนักปล่อยๆก็48 กิโลเป็นมวยเพศฝีมือครบเครื่องฟอร์มล่าสุดของเจ้าฉลามขาวแพ้ยอดขุนเดชสอเปรมบุตร แพ้คะแนนเพชรมงคลอึ่งอุบลแล้วก็แพ้คะแนนยิ้มสยามทอเทพสุนกวน คู่นี้นะครับเคยใช้บริการมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับความน่าเป็นของเกมยอดขุนเดชก็เพศเปิดเกมเตะหนักต่อยแรงปั้มรัดฟัดตีบูดูดันอาวุธจะหลากหลายกว่า ส่วนเจ้าฉลามขาวก็เพศเข่าในเหนียวแน่นบูสู้ดีเคยแพ้พลิกมาแล้วนะครับวันนั้นนี่แพ้แบบปลายๆอ่ะคู่นี้นับทีเด็ดฟันธงชอบที่เจ้ายอดขุนเดชนะครับ แล้วก็มาต่อที่คู่ที่2นะครับเหนือพยัคฆ์หวยบางคอแหลม16 ปี 160 เซน เป็นมวยจากจังหวัดอุบล ชกมวยมาแล้ว40 ครั้งน้ำหนักปล่อยๆ55 กิโลซ้อมอยู่ที่ค่ายจ่าติ๊กอุบล มีกวยบางคอแหลมให้การสนับสนุน ฟอร์มล่าสุดของเจ้าเหนือพยัคฆ์ แพ้คะแนนเพชรทองเก้าพัชระยิมแพ้คะแนนเพชรพอใจบาสทุ่งเขาหลวง แพ้คะแนนเฟซบุ๊กนวพลควายสวยควายงาม คู่ชกของเจ้าเหนือพยัคฆ์ก็คือเจ้าศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยว20 ปี 163 เซนเป็นมวยจากจังหวัดลพบุรีชกมวยมาแล้วก็ประมาณ 50-60 ครั้งอ่ะน้ำหนักปล่อยๆ54 กิโล ซ้อมอยู่ที่ค่ายซูจีบะหมี่เกี๊ยวแถวบางพลีฟอร์มล่าสุดของศิลปะไทยแพ้พรหมลิขิตบอลมหาชัยแพ้ฉัดเงินเล็กปานิวัฒน์มวยไทย2 ครั้งซ้อนคู่นี้ทางมวยนะครับความน่าเป็นของเกมเหนือพยัคฆ์ขวาหัวจิตหัวใจดีส่วนศิลปะไทยก็เพศเตะซ้ายตั้งบังโต้กระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยเบอร์มวยดีกว่าแต่ฟอร์มหลังไม่ค่อยดี คู่นี้นับทีเด็ดฟันธง ชอบไปที่เจ้าเหนือพยัคฆ์นะครับ อาศัยความสดอะ ชอบความสด รูปร่างช่วงชกชอบไปที่ เหนือพยัคฆ์คู่ที่3ครับหลานย่าโมสิทธิ์มนชัยหรือววัฒนะ21 ปี167 เซนเป็นมวยจากจังหวัดโคราช ชกมวยก็100 กว่าครั้งน้ำหนักปล่อยๆ53 กิโลฟอร์มล่าสุดชนะทีโอยกที่1ฉัดเงินเล็กปานิวัฒน์มวยไทยแพ้โยยกที่2เจ้า สองพยัคฆ์ JP Power แล้วก็มาแพ้คะแนนแมนยูสิทธิ์เจนนิ่ม คู่ชกของเจ้าหลานย่าโมคือเจ้าเพชรอาเธอร์บังมัดคองตัน หรือชื่อเดิมคือเจ้าเขมรขาว18 ปี167 เซน เป็นมวยจากอุบลสูง107 เซนชกมวยไปแล้ว100 กว่าครั้งน้ำหนักปล่อยๆก็53 กิโล ฟอร์มล่าสุดของเจ้าเพชรอาเธอร์ก็ชนะคะแนนสิงห์สุราชออุดอุดรแพ้โยยกที่5แสงตะวันสอพงษ์อมรแล้วก็มาชนะโยยกที่2บิ๊กบอส เอราวันยิม คู่นี้ครับความเก๋านี่อยู่ที่เจ้าหลานย่าโม บูสู้ดีเตะหนักต่อยแรงส่วนเจ้าเพชรอาเธอร์ก็เพชรตั้งรับจับทาง เตะซ้ายต่อยซ้ายบูดุดันคู่นี้นะ ชอบไปที่เจ้าหลานย่าโมนะครับ แล้วก็คู่ที่4นะนิโรธจิตอาสาบางแก้ว21 ปี167 เซน เป็นมวยจากจังหวัดพัทลุง80 ครั้ง น้ำหนักปล่อยๆก็61 กิโลครับซ้อมอยู่ที่ค่ายจิตอาสาบางแก้วจังหวัดพัทลุง ฟอร์มล่าสุดแพ้ชายโทนเลเด็กมาร์เก็ตชนะคะแนนเจ้าน้ำตาลเดือดเกียรติจัดชัยชนะคะแนนหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลคู่ชกของเจ้านิโรธก็คือเจ้าเด่นผาด่างแดงรถดี17 ปี173 เซน เป็นมวยจากจังหวัดหนองบัวลำพูชกมวยไปแล้วก็80 กว่าครั้งน้ำหนักปล่อยๆ59 กิโล ซ้อมอยู่ที่ ธรรมศาสตร์รังสิตคลองหลวงฟอร์มล่าสุดของเจ้าเด่นผาด่างก็แพ้คะแนนหนึ่งอำนาจอึ่งอุบล ชนะคะแนนเจ้าเพชรดำสิทธิ์เอราวัณแล้วก็มาชนะ คะแนนเจ้าชลันพยัคฆ์สามแผ่นดินคู่นี้ความน่าจะเป็นของเกมนี้โลดเปิดเกมบูดูด้านปั้มรัดฟัดตี อาวุธจะหลากหลาย ส่วนเจ้าเด่นผาด่างก็เพศ ฝีมือต้นๆไม่ค่อยออกอาวุธ มันเล่นกับปันประมาณยก3อ่ะปั้มรัดฟัดตีมีศอกสวนแรง คู่นี้นับหัวจิตหัวใจหนึ่งชอบรุ่นพี่อย่างเจ้านิโรธนะครับคู่นี้นับทีเด็ดฟันธงนับฟันธงที่เจ้านิโรธนะครับ แล้วก็มาเอาปากกามารอไว้เลยนะครับจดไว้เลยนะครับทีเด็ดติดดาวผมนะครับคู่แรกนะครับชอบไปที่เจ้า ยอดขุนเดชคู่ที่2ชอบไปที่เจ้าเหนือพยัคฆ์คู่ที่3ชอบไปที่เจ้าหลานย่าโมแล้วก็คู่ที่4ชอบไปที่เจ้านิโรธจิตอาสาบางแก้วนะครับ อย่าลืมนะครับคลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยแบบล่วงหน้านะครับคู่มวยอาจมีเปลี่ยนมวยถอนได้นะครับหรือถ้ามีมวยเปลี่ยนมวยถอนแบบไหนยังไงเราก็จะอัปเดตไปทางช่องนะครับทีเด็ด มวยไทยนะครับเพียงท่าน add ไลน์ไปที่ @mt08 นะครับหรือเพิ่มเพื่อน ID ไลน์นะครับมีแอดนำหน้าและตามด้วย mt08 นะครับท่านจะไม่พลาดข้อมูลมวยแบบเด็ดๆแบบพรีเมียมเลยนะครับวันนี้เสร็จสิ้นที่เรียบร้อยนะครับจากลาไปครับสวัสดีครับ